สวัสดีค่ะ กลับมาสู่ชั้นเรียนวิชาฟิสิกส์นะคะ รหัสว32212 นะคะ ครูนางสาวอุทุมพรศรีสาครนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องการซ้อนทับกันของคลื่นนะคะ การซ้อนทับกันของคลื่นคืออะไร การซ้อนทับกันของคลื่นก็คือมีคลื่น2ขบวนนะคะ เคลื่อนที่มาเจอกันนะคะ โดยการซ้อนทับกันของคลื่นมีอยู่2รูปแบบนะคะ ก็คือการซ้อนทับกันแบบเสริมกันนะคะ ก็คือสันเจอสันหรือท้องเจอท้องนะคะ กับการซ้อนทับกันแบบหักล้างกันนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นสันกับส่วนที่เป็นท้องเจอกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้น ครูมีแอนิเมชันให้นักเรียนดูนะคะ ซึ่งแอนิเมชันนี้ได้จากเว็บไซต์ ophysics.com นะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมแอนิเมชันกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆดูนะคะ คุณครูมีคลื่น2ขบวนนะคะ คือคลื่นสีน้ำเงินกับคลื่นสีส้มนะคะ คลื่นทั้ง2ขบวนนี้ เด็กๆดูค่ะ มีแอมพลิจูดเท่ากันคือ 1 2 3 4 นะคะ มีแอมพลิจูดเท่ากันคือ 4 แล้วก็มีเฟสตรงกันนะคะ คลื่นทั้งสองขบวนเคลื่อนที่เข้ามาหากันนะคะ ดูนะคะ ข้างบนจะเป็นแสดงการเคลื่อนที่ของคลื่น2คลื่นที่เคลื่อนที่มาหากันนะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นภาพที่จะเห็นนะคะ ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ เด็กๆดูนะคะ เมื่อคลื่น2คลื่นเคลื่อนที่เข้ามาหากัน เห็นไหมคะ เกิดอะไรขึ้น ขณะเคลื่อนที่เข้าหากันตรงที่มันซ้อนทับกันนะคะ ตรงที่มันซ้อนทับกัน เด็กๆดูรูปข้างล่างค่ะ ขณะที่มันเจอกัน ตรงที่มันซ้อนทับกัน เราจะเห็นว่าบริเวณที่มันซ้อนทับกันนะคะ บริเวณที่ซ้อนกันของสีส้มกับสีน้ำเงิน ดูภาพข้างล่างค่ะ แอมพลิจูดของมันจะมีค่าเพิ่มขึ้นจาก 4 เป็น 8 นะคะ ทีนี้พอมันซ้อนทับกันสนิท มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอมันซ้อนทับกันสนิท เห็นไหมคะ เมื่อมันซ้อนทับกันสนิท จะได้เป็นรูปที่มีแอมพลิจูดเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ จาก 4 เป็น 8 นะคะ อันนี้เรียกว่าการซ้อนทับกันแบบเสริมกันค่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูการซ้อนทับแบบหักล้างนะคะ ตอนแรกสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีส้มนะคะ เป็นลงมาข้างล่างนะคะ ลงมา 4 นะคะ 1 2 3 4 ลงมา 4 นะคะ แล้วเราจะให้คลื่นทั้งสองขบวนเคลื่อนที่มาเจอกันนะคะ ดูนะคะ เห็นไหมคะ ณ ตำแหน่งที่มันมาเจอกัน เด็กๆดูนะคะ ตำแหน่งที่มันมาเจอกันเริ่มเจอกันละ รูปก็จะเป็นต่อเนื่องกันแบบนี้นะคะ พอมันซ้อนทับกันปุ๊บ เราจะเห็นว่าตำแหน่งที่มันซ้อนทับกันเกิดอะไรขึ้นคะ หายไปนะคะ มีส่วนที่หายไป และพอมันซ้อนทับกันสนิท กลายเป็นอะไรคะ รูปข้างบนจะเป็นสีน้ำเงินอยู่ข้างบนแล้วสีส้มอยู่ข้างล่างในตำแหน่งที่ตรงกันพอดี ส่วนรูปข้างล่างเป็นรูปที่รวมกันกลายเป็นเส้นตรงนะคะ ไม่มีแอมพลิจูดใดๆเกิดขึ้น อันนี้เรียกว่าการแทรกสอดแบบหักล้างกันค่ะ การแทรกสอดแบบหักล้างกันนะคะ ทีนี้ เราลองมาดู รูปร่างอื่นบ้างนะคะ เช่น เรามี เมื่อกี้คุณครูสาธิตนะคะ มันเป็น คลื่น2ลูกที่มีรูปร่างเหมือนกันทุกประการนะคะ แต่ต่างกันแค่อันแรกเฟสตรงกัน อันที่2เฟสตรงกันข้ามนะคะ มาดูรูปที่2ค่ะ ถ้าคลื่นทั้ง2ลูกมีรูปร่างไม่เหมือนกันนะคะ ดูอันดับแรกนะคะ คลื่นลูกแรก คลื่นลูกแรกนี้คือ สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ แต่คลื่นลูกที่2นี่คือ สีส้ม สีส้มจะมีแอมพลิจูดน้อยกว่านะคะ เมื่อสีส้มมีแอมพลิจูดน้อยกว่านะคะ เรามาดูการซ้อนทับของมัน จากเมื่อกี้ตอนที่มันซ้อนทับกัน มันทำไมคะ เห็นไหมคะ พอมันซ้อนทับกัน ส่วนที่มันซ้อนทับกันมันก็จะเสริมกันขึ้นไป ส่วนที่มันไม่ซ้อนทับมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ปึ๊บ อันนี้ ก็เท่านี้นะคะ ทีนี้ เรามาดู รูปแบบอื่นบ้าง นี่มันซ้อนทับกันเท่านี้ นะคะ นี่เนาะคือรูปแบบที่เห็นนะคะ ทีนี้เรามาดูรูปแบบอื่นบ้างนะคะ พอเป็นรูปแบบอื่น ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมันจะเป็นยังไงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยม ที่มีเฟสเท่ากันนะคะ เอาแค่3พอ ดูนะคะ ถ้ารูปทรงมันไม่เหมือนกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ รูปที่เกิดขึ้น เรามาไล่ดูจังหวะทีละจังหวะช้าๆนะคะ มันมาเจอกันแล้วนะคะ นี่คือรูปที่มันมาเจอกัน จะได้รูปแบบนี้ เหลื่อมกันมานิดนึง รูปที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ เหลื่อมกันมาอีกค่ะ เหลื่อมกันมานิดนึง รูปที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้ ซ้อนทับกันพอดีนะคะ ซ้อนทับกันพอดีเป็นรูปบ้าน แล้วก็เลื่อนออกจากกันนะคะ เห็นไหมคะ ปึ๊บปึ๊บ นี่คือตำแหน่งที่มันเลื่อนออกจากกันนะคะ ถ้ามันรูปร่างต่างกันนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกค่ะ แล้วถ้ามันรูปร่างเป็นแบบนี้ รูปร่างเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันมาเจอกัน ดูนะคะ นี่คือมันมาเจอกันพอดี เป็นแบบนี้นะคะ ตอนขณะที่มันเริ่มเข้าใกล้หากัน อันนี้เริ่มซ้อนทับกันแล้วนะคะ ปึ๊บ รูปที่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ แบบนี้ค่ะ เหลื่อมกันนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดูช้าๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือ ซ้อนทับกันพอดี เห็นไหมคะ โอเค นะคะ แล้วถ้ามันเฟดตรงกันข้ามล่ะ อันนี้คือเฟดตรงกันข้ามมาเจอกันนะคะ จะเป็นยังไง อยู่นะคะ ตอนที่มัน มาเจอกันละ แล้วมัน เริ่มซ้อนทับกันละ เห็นไหมคะ พอมันซ้อนทับกันพอดีหายไปเลยใช่ไหมคะ พอเหลื่อมกันออกมา ก็จะมีบางส่วนที่หักล้างกันไป เหลื่อมกันมาอีกนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ค่ะ นี่คือตัวอย่างการซ้อนทับกันของคลื่นนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนสงสัยรูปแบบไหนนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปทดลองทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ในเว็บไซต์ที่คุณครูบอกไปนะคะ Simulation นี้นักเรียนเข้าไปใช้ได้ฟรีเลยนะคะ ค่ะ กลับมาที่เนื้อหาของเราค่ะ ค่ะ จากการดู Simulation เมื่อกี้นะคะ นักเรียนก็คงพอเข้าใจแล้วว่าการซ้อนทับกันของคลื่น ไม่ว่าจะเป็นการซ้อนทับแบบเสริมกัน หรือการซ้อนทับแบบหักล้างกัน จะมีลักษณะอย่างไรนะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยใดๆนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปลองทำเข้าเว็บไซต์เพื่อทดลองใช้ Simulation ที่คุณครูแนะนำไปได้นะคะ ทีนี้กลับมาที่เอกสารของเราค่ะ นะคะ เอกสารของเราการซ้อนทับกันของคลื่นอย่างที่บอกนะคะ การซ้อนทับกันของคลื่นเกิดขึ้นเมื่อมีคลื่น2ขบวนเคลื่อนที่เข้าหากันนะคะ แล้วก็เกิดการซ้อนทับกันทำให้เกิดรูปร่างต่างๆนะคะ ดังนั้น ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ซึ่งในแบบฝึกหัดก็จะมี รูปภาพนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นลักษณะของคลื่นที่เข้าหากันนะคะ ส่วนฝั่งที่ว่างทางนี้ให้นักเรียนวาดรูปคลื่นที่เกิดขึ้นเมื่อมันมาซ้อนทับกันพอดีนะคะ เช่นนะคะ รูปแรกนะคะ คลื่นรูปที่1กับคลื่นรูปที่2ซ้อนทับกันพอดีใช่ไหมคะ อันนี้คือตอนที่มันซ้อนทับกันพอดี สิ่งที่เราจะปรากฏเห็นก็คือความสูงของมันจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะคะ ให้นักเรียนวาดนะคะ ตำแหน่งนี้นะคะก็คืออะไรคะ ขณะ ที่ เกิดการ ซ้อน ทับนะคะ และตรงนี้นะคะก็คือผลลัพธ์นะคะ ผลลัพธ์ ที่ เกิด จากการ ซ้อน ทับนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการซ้อนทับนะคะ ซึ่งถ้ารูปไหนที่นักเรียนไม่มั่นใจให้นักเรียนลองเข้าไปใช้ใน simulation ที่คุณครูแนะนำนะคะ ค่ะ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำดังนี้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกทำนะคะ ใน simulation ที่คุณครูแนะนำนะคะ แล้วก็วาดรูปออกมานะคะ แล้วเราจะไปเฉลยกันในห้องเรียนของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ สวัสดีค่ะ